ประวัติเจิงฟุฉายเสิน เรียบเรียงโดยสมบูรณ์แก่นตะเคียน เทพเจ้าแห่งโชคลาภความร่ำรวย ที่คนจีนนับถือกันตามท้องถิ่นต่างๆนั้นมีหลายองค์ แต่ที่เป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไปคือ เจ้ากงหมิง ปีการกง เถาจู่กง กวนอู เป็นต้น และอีกองค์หนึ่งที่มีคนนับถือกันมากก็คือ เจิงฟุฉายเสิน หรือชายปัวซิงจิน หรือฟู่ซ่านผิงซื่อกง หรือจงฟุเซียงกง ซึ่งมีนามเดิมว่าหลี่กุ้ยจู หลี่กุ้ยจูถือกำเนิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ค่ำเดือนเก้า ที่จังหวัดจื่อฉวน มณฑลซางตง ในรัชสมัยฮ่องเต้เซียวเหวินตี้แห่งราชวงศ์เว่ยเหนือ ซึ่งทรงครองราชย์ระหว่างคริสตศักราช สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า สมัยเป็นเด็กเขาสนใจด้านการปกครอง โดยเฉพาะด้านกฎหมาย เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้ว จึงเข้ารับราชการเป็นนายอำเภอและข้าหลวง ในขณะที่ดำรงตำแหน่งดังกล่าว เขาได้นำเอาผลประโยชน์มาให้ชาวบ้าน ด้วยการขุดลอกคูคลองให้น้ำไหลได้สะดวก เขาทำนบเพื่อควบคุมน้ำเค็มในช่วงน้ำขึ้นบริเวณแม่น้ำ แต่ด้วยเหตุที่เขามีความเห็นใจความทุกข์ยากของชาวบ้าน เขาจึงต้องใช้เงินเดือนของตนเองมาช่วยเหลือชาวบ้าน ดังนั้น เขาจึงจำเป็นต้องใช้ชีวิตประจำวันแบบประหยัด ซึ่งแสดงให้เห็นถึงนิสัยของเขาว่าเป็นข้าราชการที่ซื่อสัตย์ไม่โกงกินสินบาทค่าสินบน จนทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน ด้วยเหตุนี้เอง จึงทำให้ชาวบ้านพากันรักใคร่ให้ความเคารพยำเกรง ด้วยเหตุนี้เองภายหลังจากที่เขาถึงแก่กรรมแล้ว ชาวบ้านต่างระลึกถึงคุณงามความดี จึงได้สร้างศาลเจ้าขึ้นเพื่อระลึกถึงเซ่นไหว้ในวันคล้ายวันเกิดวันตาย พร้อมทั้งได้มีการจารึกชื่อและคุณงามความดีไว้ในประวัติศาสตร์อีกด้วย เพื่อระลึกถึงคุณงามความดีของท่านในสมัยต่อมา ฮ่องเต้หลายพระองค์ได้ทรงประกาศยกย่องอวยยศให้สูงขึ้น เพื่อเป็นแบบอย่างแก่ชนรุ่นหลังสืบไป ดังตัวอย่างเช่น ในสมัยราชวงศ์ถัง ฮ่องเต้ถังเกาจง ซึ่งทรงครองราชย์ระหว่างคริสตศักราช หกร้อยห้าสิบ ถึง หกร้อยแปดสิบสาม ได้ทรงสถาปนาหลี่กุ้ยจูเป็นชายปัวซิงจิน ผู้เป็นเทพเจ้าแห่งความร่ำรวย ในสมัยราชวงศ์ถังครั้งหลัง ฮ่องเต้ถังหมิงจงทรงครองราชย์ระหว่างคริสตศักราช เก้าร้อยยี่สิบหก ถึง เก้าร้อยสามสิบสาม ได้อวยยศหลี่กุ้ยจูให้สูงขึ้นเป็นเซินจินเจิงฟุเชียงกง ผู้เป็นเทพเจ้าแห่งการเพิ่มพูนความร่ำรวย ในสมัยราชวงศ์หยวนระหว่างคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด หลี่กุ้ยจูได้รับพระราชทานเพิ่มอิสริยยศเป็นฟู่ซ่านผิงซื่อกง อย่างไรก็ตาม ลัทธิเต๋าก็ถือว่าหลี่กุ้ยจู เป็นผู้ที่ได้รับพระโองการจากองค์หยกอ๋องซองเตให้มีหน้าที่ควบคุมดูแล ความร่ำรวยมั่งมีสีสุขของเทพเจ้าบนสวรรค์และในโลกมนุษย์ด้วย วันฉลองที่สำคัญวันหนึ่งของท่านคือ วันที่ ยี่สิบสอง ค่ำเดือนเจ็ด